สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้เราก็จะมาทำการบีบไฟล์และการแยกไฟล์นะคะ อันดับแรกเราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะคะ อะไรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลากไฟล์อะไรก็ได้เข้ามา1ไฟล์นะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็ send to นะคะ แล้วก็ compress zip folder นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีก1โฟลเดอร์นะคะ แล้วเราก็ลากอันนี้เข้ามานะคะ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็แยกไฟล์ลงที่นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ